ผ่าน
สวัสดีครับ FC นะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชีวิตการทำงานครับวิถีเกษตรสารยุคใหม่ยุคพัฒนานะครับ
ไปไหว้พระ กลับขึ้นมานะ จะมีการรำต้อนรับจากชมรมผู้สูงวัยหัวใจไทยสลาดบ้านพระสว็รรค์
วันนี้เราก นะครับ
นะครับ
โอกาสดีนะครับมาเยี่ยมชมนะครับ
ผ่านของเพลง นี่คือกำหนดการคร่าวๆก่อนที่
นิทรรศการนะครับนี่นะครับหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบนะครับ
พิธีการ ทางการจะเริ่มขึ้นนะครับ
โดยบ้านผาสวรรค์นะครับได้รับคัดเลือกนะครับระดับอำเภอนะครับให้เป็นหมู่บ้านนะครับ
ก็แจ้งพี่น้อง นะครับพี่น้องชาวบ้านผาสวรรค์พี่น้องที่เดินทางมาจากแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่เดินทางมาจากจังหวัด
ประกวดนะครับ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงตัวอย่างนะครับ
นาด้วง
ในปีพ.ศ.
และหน่วยงานในพื้นที่
2567นี้นะครับไป เราพาเดินชมนิทรรศการครับ
ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน ท่านกำนันนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ
นี่กลุ่มอะไรเนี่ยกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์นะครับ
นี่คือกำหนดการที่เราจะ ต้องทำร่วมกันในวันนี้นะครับ
นะ
พอถึงเวลานะครับ
หามะนาวเอง
ทางคณะกรรมการที่เดินทางมาจากจังหวัด
กลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์นะครับ ตามฤดูกาลนะครับ
ทุกคนที่ได้รับมอบหมายงานนะครับ ที่เป็นชาวบ้านผาสวรรค์ของเรานะครับต้องเตรียมความพร้อมนะครับ
ทำไมครูอ้อไม่เขียนให้
นี่ครับ
คาดว่า กลุ่มต่างๆนะครับ
โอ้มีเมี่ยงคำนะครับ
ที่มอบหมายให้
ชุดเท่าไหร่50 บาท
เป็นคนปลูกผ้า
โอ้อันนี้ขันโตก
กับทางคณะกรรมการ
ชุดเมี่ยงนะครับนี่นะโอ้โห
เตรียมนะครับเป็นทั้ง นายธนนท์บอกกำลังเดินทาง
น่าทานมากครับ
คงจะใส่เวลา
อันนี้ชุด 50 บาทมาครับเนี่ยประกอบเป็นอย่างเนี้ยครับในวัตถุดิบนี่อย่างเนี้ยเนาะอีเนาะ
ครับแม่ มีไอ้บักพร้าวคั่วครับบัก
พอดี ช่วงที่เพิ่นเดินทางมาถึง
ไอ้ถั่วลิสงคั่ว ผัดมะพร้าวพริก
นะครับ
ครับ
หอม
ก็เคยภาวนาไว้ว่า
มะนาวกระเทียม แล้วก็ใบชะพูครับ
ขอให้ฝนหยุดตก
ใบชาพูเนาะโอ
ขอให้
ใบชะพู
้
ดำเนินกิจกรรม
ครับที่
อาหารเพื่อสุขภาพเนาะนี่ครับ
ไปได้ด้วยดี
ครับแม่น
ขอไปถึงแค่บ่าย 3กับพ่อ
โอ้ไข่ครับนี่ไข่นะ
เอานั่งบ่ได้เฮ็ด
ต้องมีไข่ด้วยนะครับนี่นะโอ้โห
นั่งเฮ็ดได้เดือนเดียวนะก็เซาเฮ็ดเลย
แขกมาแขกด้วยกรรม
บ่มีเวลามาตอบมาแต้มคอมเมนต์เขาดอกโอ้ยยาก
นะ ครับเป็นโอกาสดีที่ทาง
เจ้าของยาก
เป็นน้ำยังเนี่ย
บ้านผาสว่างตำบลบ้านเพิ่มนะครับได้มี
น้ำอันนี้น้ำอ้อยสด
น้ำอ้อยสดเนาะ
โอกาส
จ้า
ครับโอ
ต้อนรับ
อันนี้น้ำอ้อยสด
แขก
้
น้ำอ้อยสดพันธุ์สุพรรณบุรี 50 ค่ะบ่แม่นพันธุ์มันมันสิบ่แซ่บ
ผู้มีเกียรติ ซึ่งเป็นคณะกรรมการ หลายหน่วยงานนะครับหน่วยงานที่ท่าน
บ่แซ่บเนาะ
จ้า
เดินทางมา
เอาขอนแก่นมาขั้นนี่ก็บ่แซ่บแมันบ่ครับ
บ่ขอนแก่นมากกับบ่แซ่บ
เออ
ต้องเอาพันธุ์นี้
ครับก็
เอา
พันธุ์ G50 ซิมเบิ่งมันสิคนละรส
เดี๋ยว จะให้ท่าน
ครับผม
สวัสดิ์เป็น
นี่คือน้ำอ้อยนะครับ
พบพี่น้องนิดหนึ่งก่อน
น้ำอ้อยน้ำอ้อยสด
น้ำอ้อยสด
พิธีการ
สีมันก็สีสวย
เริ่มขึ้นนะครับมีเวลาจะคุย กันขอให้
นะครับนี่กลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์นะครับตามฤดูกาล
จ้า
คุยกับพี่น้องกันนิด
ของ
แปรรูปตามฤดูกาลบ้านผา
หนึ่ง
บ้านผาสวรรค์นะครับ
สวรรค์ แม่จ้า
ครับขอสวัสดีนะครับทุกท่านที่มาร่วมงานวันนี้นะครับผม
นี่กะหรี่ปั๊บนะครับนี่โอ้บ่ได้พอแต่อยู่
กะหรี่ก็มี
ท่าน
สระบุรี
กะหรี่ปั๊บก็มี
พี่น้องนะครับ
<laughs>
ขอดำเนินการ
กะ
กะหรี่ปั๊บ
เพื่อความหนึ่งนี้
หรี่ปั๊บบ้านผาสวรรค์ก็มีนะครับ
ลูกหลานเรียบร้อยนะครับ
โอ้ลูกนี่ราคานะครับ
เพราะว่าหน้าบางห้องเนาะ
กล้วยเฮาก็มีแต่ว่าเฮาบ่ได้เฮ็ด
ขอทำงาน
คุยเค็มครับ10 บาท20 บาทนะครับนี่
กับพี่น้องบ้านเฮาทำสวรรค์เรียบร้อยนะครับตัวผมเองนะครับก็ยินดีนะครับขอร่วมนะครับขอขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับฝ่ายพัฒนาชุมชน
ไปดูนะครับกลุ่มทอผ้าดีกว่านะครับ โอ้มีผ้าอย่างเนี้ยแหละครับนี่
ครับที่เมื่อยตลอดเนาะกับพี่บอลแม่เฮานะครับกับเด็กงาน
ครับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับ นี่
ถ้าแต่ว่าฝนฟ้านี่ก็จะบอกน้อยน้อยเนาะ
หม่อนไหมนะครับ นะทอผ้านะครับ
แต่ว่าก็อยู่ไทยที่ดอกนะครับ
ได้จากการเลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมก็มาทำการ
ผม นิดหนึ่งนะครับเพราะว่า
ทอผ้านะครับนี่นะ
ส่วนตัวของผมเองนะครับผมทำสวนสวรรค์สวรรค์
ลายนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ FC นะ
สมมติทาง คณะกรรมการว่าตามโปรแกรมนะครับ จุดนั้นจะเป็นจุดสุดท้ายครับที่ถ้าไปสร้างลูกติดนะครับเรื่องการ
เหินยากบาทครับเนี่ย ปลาขาวมา
ผ้าขาวม้าผืนละ100
มีจะเป็น
ผืนละ 100เนาะ
จ้า
นะครับ
จ้า100 เดียว
ผมขอเชิญชวน
ถ้าสลวงเนี้ย
คือจริงๆแล้วสวนสวรรค์สวรรค์
ผ้าสลุง 2,500 จ้า
2,500 เนาะผ้าไหมแท้นะครับเนี่ย
นะครับจะเปิดเป็น
ผ้าไหมแท้จ้า
ปลายปลาย
โอ้ไหมแแท้เลย
ครับ พร้าวออกเต็มที่นะครับแต่ว่าตอนนี้มะพร้าวเริ่มออกให้อาจารย์
อันนี้ก็สินไหมแท้
สินไหมแท้เนาะโอ้เหลี่ยมยุบๆเลยพุ่นน่ะ
ผมว่าไม่พอสิ้น
จ้า
อันนี้ก็ผืนเท่าไหร่ครับเนี่ย
ผมก็เลยให้ทางคณะกรรมการบอกว่าสวรรค์เปิดสวนในบอ
อันนี้ 2,500 จ้า
2,500เนาะ
เพื่อจะรองรับคณะกรรม้การเพราะว่า
โอ ยครับลายขึ้นลายหยังครับเนี่ย
เศรษฐกิจแนวใหม่
อันนี้เพิ่นเอิ้นไล่
แบบก้าวกระโดดนะครับก็เอิ้นว่าเศรษฐกิจ
โค้งหาจ้า
โอ
เข้าพื้น
แต่
้
ฐานเศรษฐกิจพอเพียงพื้นฐานแต่นี่คือเศรษฐกิจพอเพียงแบบก้าวหน้านะครับคือก้าวที่กระโดดอีกไปจุดหนึ่งนะครับถือว่าเป็นการต่อยอดจากในหลวงรัชกาลที่9นะ
ละเอกลักษณ์ของเฮา เอกลักษณ์ไล่บันไดสวรรค์
เอานะครับนี่โอ้ลายนี่ลายโบราณแน่นอนนี่เนาะ
ครับว่าพี่น้องเฮา พวกอยากจะก้าวออกไปนะครับ
อันนี้ไล่เอกลักษณ์ของเฮาจ้าบันไดสวรรค์
เป็นโกอินเตอร์ไปนะครับส่งทั่วประเทศส่งต่างประเทศได้
บันไดสวรรค์มาครับเนี่ย
จ้าเอกลักษณ์ของ
อันนี้คือแนวใหม่
โอ
บ้านผาสวรรค์
นะครับ
้
จาก
นี่ครับ
เพิ่นก็เลยเลือกจุดนี้เป็นจุดสุดท้ายนะครับ
นะสวยงามนะครับ
ผ้าไหมก็มีจ้า
กับผมขอประชาสัมพันธ์พี่น้องว่า
อันนี้เป็นผ้าโทเล่ป่ะครับหรือ
สวนนี่เข้าจะปิดตลอดนะครับเพราะว่าผมเคย
อันนี้เป็นผ้าได้โทเลจ้า
โทเล่เนาะครับนี่
เปิดสวนแต่เมื่อนี้ผมเปิด
นี่ผ้าฝ้าย
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับผ้าตัวนี้
ทุกทางนะครับเปิดทุกทางนี่
อันนี้
พี่น้องเข้าไปนะครับ
800 จ้า
อันนี้ 800นะครับโอ้งานฝีมือล้วนๆเลย
ผมจะบรรยายสรุปประมาณ 15 นาที
จ้า
มีประโยชน์แน่นอนนะครับพี่น้อง
ทอเอง
ถือว่าละเอียดนะครับในการมัดมีนี่เนาะ
ผมเรียนเชิญนะครับ ท่านใดพอสะดวก
จ้า
ลาดลาย
กับ เสร็จจากจุดของที่อุ่นนะครับแต่ที่พื้นฐานตรงนั้น
อันนี้ เป็นสีธรรมชาติจ้า
สีธรรมชาตินะครับ
แล้วเรียนเชิญที่สวน
สี
จ้าอันนี้เป็น
สวัสดิ์ผาสวรรค์นะครับที่ดี
ได้จากหยังครับเนี่ย
จากต้นอีถึกจ้า
ต้อนรับ ทุกท่านนะครับทุกท่านเลย
ต้นยี่ถึกเนาะ โอ
จ้า
นะครับจะเตรียมน้ำเตรีย้ม
อันนี้สีธรรมชาติอัน
มีไว้เรียบร้อยอย่างหน่อย
ต้นยี่ถึก
นี้ก็สีธรรมชาติ
15 นาที20นาทีจะต้องมีประโยชน์ครับคอยแม่เข้าสิปลูก
โอ้ย
อันนี้สีธรรมชาติ
อ้อยปลูกมันอยู่
อันนี้ขายเป็น
จ้ะ
แบบนี้ก็เข้าต้องเมื่อยนะครับเข้าต้อง
ผ้าเป็นม้วนเลยนะครับเนี่ย
เป็นชุดจ้ะ
ก้าวอีก step นึงนะครับ
เป็นชุดเนาะ
หลักผมเตรียมไว้พอ
เป็นฝายเขียนมือ
โอ
สมควรนะครับเรียนเชิญ้ทุกท่านนะ
ทั้งเส้นพุ่งเส้นยืน
เป็นผ้าฝ้าย
ครับที่
จ้ะแล้วก็สีธรรมชาติ
มาร่วมมือนี้นะครับ ไปเบิ่งเศรษฐกิจพอเพียง้
ครับโอ งาม
อันนี้ก็สี
แบบพื้นฐาน
งามงาม
ธรรมชาติ
สีธรรมชาติ
ของพระญี่ปุ่นเท่าแล้วนะครับหลักเรียนเชิญต่อที่สวนสวัสดิ์ผาสวรรค์ครับลงไปกับประมาณ
โอ้นุ่มดีไปผ้า เป็นใส่ดี
เนี่ย
บ่เกินกิโลนึงนะครับมีทางเข้า
ลายบันไดสวรรค์เหมือนกัน
ครับครับ
กับที่ว่าเตรียมไว้เรียบร้อยครับผมมีแค่นี้ครับขอบคุณครับ
อันนี้ก็ สีธรรมชาติ
ดีเป็นผ้าขม่าเนาะ
ธรรมชาติจ้ะ
โอ้ราคานี่นะครับตามนี้เลยนะครับ 300 บาทนะครับ FC นะโอ้โห
ขอบคุณท่านสุรวัตรเพิ่มเติมนะครับ
โอ้มีกระเป๋าด้วย
อยากให้ไปเห็นทุกคนแม้แต่บ้านเฮา
จ้า เอา
ใบจัก
กระเป๋าผ้า
บางคน
บาทครับเนี่ย
ไหม
ยังบ่ทันไปเห็นสวนเพิ่นนะครับเห็นกับ
99
99เนาะโอ
แค่เสียทาง้
ไม่แพง
แต่
แล้วก็
นะครับไม่แพงนะครับ
เข้าไปดูข้างในบ้าง
ก็มี
โอ้
เศรษฐกิจพอเพียงแบบก้าวกระโดด
ถือว่านะครับ
เป็นยังไงนะครับ
ฝีมือค่ะงานปัก
ครบวงจร
งานฝีมือนะครับหลากหลายรูปแบบเลยนะครับนะเกี่ยวกับนะครับ
เห็นตั้งแต่เพิ่นลงในคลิป นะครับแต่ผมนี่ผมยังบ่ทันได้เข้าไปศึกษา
ผลิตภัณฑ์หัตถกรรมนะครับของบ้านผาสวรรค์นะครับอ้าวพยาบาลนี่ยังบอกเนี่ยครับเมื่อเนี่ย
แต่คุยไว้อยู่แต่ว่าสิเข้าไปนะครับสิเข้าไป เพื่อจะนำเป็นต้นแบบเข้ามาพัฒนาของตนเอง
ครับมื้อนี้ก็วันที่ 24 มิถุนายนนะครับก็
ครับ
นะพื้นที่เฮามีแต่ว่าขาดการบริหารจัดการที่ถูกต้อง
เป็นมื้อ ประกวดหมู่บ้านนะครับบ้านผาสวรรค์หมู่ที่
ครับ
นี่คือวิธีใหม่ของ
3ตำบลบ้านเพิ่มอำเภอผาขามจังหวัดเลยเฮานี่ล่ะนะครับ
การทำเกษตร นะครับของ
ครับ
ประกวดหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง
ท่านสารวัตรพันตำรวจโทสำเร็จพิบูลหอมนะครับ
ครับประเภทดีเด่นเศรษฐกิจ
ซึ่งเป็นเขยไทยบ้านผาสวรรค์เท่านี้
อ่า
นะ
ครับ
กันเอง
แล้วก็เรียนเชิญพี่น้องเฮาเด้อมาท่องเที่ยววัดถ้ำ
ติดดิน ติดตมพร้อมเรื่องเดียว
ครับ
ผาสวรรค์ครับสถานที่ท่องเที่ยว อย่างสวยงามเลย
นะครับ ถ้าพี่น้องไปเห็นอยู่ในส่วนเองที่ผมอยากว่าเพิ่นเป็นตำรวจ
อ่ะนะครับนี่ก็
นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะเพราะว่าเพิ่นเป็นคนที่ปฏิบัติตัวแบบง่ายๆที่บ้านเฮา
ผู้ใหญ่บ้านนะครับ บ้านผาสวรรค์นะครับท่าน ผู้ใหญ่นะครับสมบัติคนรักษานะครับนะ แนวคิดดีๆนะครับให้กับเรานะ
ครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้อง
โอ้ไปพาไปดูกลุ่มต่อไปนะครับ
ทุกท่านทุกคนที่มีส่วนร่วมในงานครั้งนี้นะ
นี่ก็หมอนไหมนะครับนี่
งานจะเริ่มเป็นพิธีการก็ต่อเมื่อทางประธาน
เหลืองอารามงามแท้นี่ไหม
ทางคณะกรรมการคัดสรร
ปัก
อันนี้เห็นยังครับเนี่ยเห็นยัง
กิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น
โอ
จังหวัดเลยมาถึงนะครับตอนนี้ก็เกิน
้ โอ้เอาดักแด้ขายโอ
นะครับ
้
คือ
ขายจังไหนครับเนี่ย
มอบหมายงาน
ดักแด้นี่เห็นบ่ครับ
พิธีกร
แด้สด
แต่ว่าท่านเนี่ยจะ
โอ้ นี่เนาะ โอ้ 50 บาท โอ้
อยากตื่น
โลละ 200
อยากตื่น
200
อยากตื่นแขก เพราะว่าจริงๆ งานพิธีอย่างนี้
รายได้ดีนะครับ
ยังไม่เคยนะ
สนใจทักได้นะจ้า
ยังไม่เคย
ครับ เอาบอกคือเบอร์โทร เบอร์โทร
การใด
จ้า บอกเบอร์โทรแล้วแม่
ที่เดินทางมานะ
เออ
อย่างใดอย่างใดก็แนะนำ
มีเฟซมีไลน์บ่
ไอ้เฮ็ดบ่เป็นก็ต้องเฮ็ด ทำไม่ได้ก็ต้องทำ มื้อวานนี่เห็นสารวัตรเพิ่นมากอดให้กำลังใจ โอ้ ดีใจ
เบอร์โทรครับ เบอร์โทร สนใจ
นี่คือกำลังใจที่ให้กัน
ครับ
คนในชุมชน
ครับ โอเค โทรตามเบอร์นี้เลยนะครับ อยากได้ผักหลอกก็ดี ดักแด้ก็ดีนะครับ
สบู่รังไหมก็มีจ้า
เห็นทาง
อันนี้สบู่รังไหมบ่ครับ
ผู้ใหญ่เฮาประกาศมาตลอดนะครับ ตั้งแต่เริ่มการว่าจะมี
อันนี้ผลิตภัณฑ์
ชาวบ้านเฮาเข้าประกวด
อันนี้ไหมสาวเนาะ
เป็นหยังจังค่อยระบุผาสวรรค์นะครับ
เออ
เดี๋ยวคร่าวๆให้พี่น้อง
ถือว่าครบวงจรนะครับ
ฟังนิดนึงนะครับว่า
การนำ
เป็นหยังทางอำเภอเพิ่นจังระบุมา
นะครับ นี่
ผาสวรรค์
โอ้ ถือว่าสุดยอดนะครับนะ
ทั้งที่บ้านหมู่บ้านในอำเภอผาขาวเนี่ย มี
แจ๋วกันไปเลยนะครับ
หมู่บ้าน ห้าตำบล
นี่ครับบรรยากาศ
ทำไมต้องเป็นผาสวรรค์ตำบลบ้านเพิ่ม
ผู้นำนะครับ เตรียมรอรับคณะกรรมการนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไลฟ์สดให้ FC ดูนะครับ
คร่าวๆนิดนึงนะครับ คร่าวๆนิดนึง
สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ